สวัสดีครับนักเรียนครับตอนนี้เราจะมาเฉลยใบงานที่ 1.1 นะครับในหัวข้อที่ 1 ข้อมูลไฟป่านะครับ เมื่อนักเรียนทำการดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วนะครับ อย่าลืมว่านักเรียนต้องสำรองไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นอีกชีตหนึ่งขึ้นมานะครับ ไฟล์เก่าครับชีตเดิมเราก็จะไม่เสียหายนะครับเนาะ นักเรียนก็จะเอาชีตที่2นะครับเป็นการทำงานเพื่อหาในการทำข้อมูลนะครับ เราเริ่มต้นการหาค่ามากสุดนะครับและค่าต่ำสุดและค่าสูงสุดของแต่ละปัจจัยนะครับ ตรงปัจจัยคือประมาณนี้นะครับ ปัจจัยตรงนี้นะครับ นักเรียนสามารถใส่สีให้กับแต่ละปัจจัยได้นะครับ ทำให้รู้ว่าช่วงไหนเป็นช่วงปัจจัย ครูขอใช้เครื่องหมายตรงนี้นะครับ สีตรงนี้ ต่อไปนะครับ เราจะหาปัจจัยตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ ค่าแถวที่2นะครับ ลงไป นะครับ ลงไป ตั้งแต่นะครับนี่ e 2นะครับ e 2ก็จะถึงจนถึง e 518ใช่ไหมครับ เป็นข้อมูลของแต่ละปัจจัย นักเรียนก็จะมาเราเขียนตรงนี้ครับว่าเป็นค่า min ก่อนนะครับ min คือค่าต่ำสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นค่า max ค่าสูงสุดนะครับ อันนี้เราก็จะคลุมไปก่อนนะครับทำสีให้สวยงามนะครับได้ดูง่าย ต่อไปการจะหาค่าต่ำสุดนะครับ เราก็สามารถที่ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เป็นสูตรของ Excel นะครับ พื้นฐานเลย เท่ากับแล้วก็ min นะครับ min วงเล็บเปิดนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ้านักเรียนจำเซลล์ได้เนาะตั้งแต่ e 2นะครับ e 2จนถึง e 518เนี่ยนักเรียนก็พิมพ์ได้ นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าครูจำได้ครูเขียนว่า e นะครับ e 2 colon แล้วก็ e 518นะครับ518วงเล็บปิด enter นะครับ เราจะได้ค่าต่ำสุดของ ปัจจัยแรกนะครับ FFMC นะครับ ได้เป็นที่ 18.7 นะครับ ต่อมาถ้านักเรียนจำไม่ได้ สมมติจำไม่ได้นะครับ นักเรียนเท่ากับไปใช่ไหมครับ แล้วก็ min วงเล็บเปิด นักเรียนก็สามารถที่จะใช้แถบเลื่อนนะครับ ดึงขึ้นไปนะครับ แบบที่2ครับ นักเรียนก็ทำการลากลงมาครับ คลุมนะครับ ลงมาหาตัวสุดท้ายเลยนะครับ จนถึงแถวที่ 518 นะครับ นี่ครับ นักเรียนก็ enter นะครับ หรือวงเล็บก็ได้ เมื่อเรียนได้ตรงนี้แล้วครับ นักเรียนสามารถที่ทำการคัดลอกได้เลยนะครับ ลอกสูตรโดยการคลิก1ครั้ง จะสังเกตว่าจะมีสี่เหลี่ยมหนาๆอยู่ข้างล่างของเซลล์นั้นนะครับ เอาเมาส์ไปชี้ดูจะเป็นเครื่องหมายบวก นักเรียนทำการคลิกค้างไว้ครับ และลากไปทางขวามือนะครับ ก็จะเกิดการคัดลอกสูตรขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็เหมือนเดิมครับ ค่า max เราทำการคัดลอกสูตรของ min มาก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการที่ จะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก min เป็น max นะครับ max นะครับ e ก็เป็น e 2เหมือนเดิมนะครับ ช่วงข้อมูลอยู่เหมือนเดิม 518 เหมือนเดิมนะครับ enter ไปเห็นไหมครับ เมื่อได้แล้วทำการคัดลอกสูตรเหมือนเดิมนะครับ คลิก1ครั้งแล้วก็ทำการคัดลอกสูตรมาทางขวามือนะครับ ซึ่งตรงนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าเราได้ค่านะครับที่เราจะตอบในข้อ 1.1 และค่าต่ำสุดค่าสูงสุดของแต่ละปัจจัย นะครับ นี่ก็เสร็จสิ้นไป นักเรียนก็ นำข้อมูลตรงนี้นะครับ ไปกรอกใน Google Doc นะครับ ที่ครูได้แชร์ให้กับทุกคนแล้วนะครับ ก็ส่งมา ต่อมาเรามาดูหัวข้อที่ 1.2 นะครับ 1.2 อุณหภูมิในช่วงใดสูงกว่าช่วงอื่นๆนะครับ และบันทึกภาพที่แสดงให้เห็นผลลัพธ์ของคำตอบ ซึ่งตอนนี้เราเห็นว่านะครับเรามี อุณหภูมิก็คือตรงนี้ครับ ค่าของ temp นะครับ ตรงนี้เนาะอุณหภูมิตรงนี้นะครับ temperature เนาะ คือตรงเนี้ยเราเห็นว่ามันจะมีเดือนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นวันด้วย เขาถามว่าช่วงเดือนไหนนะครับ ที่มีอุณหภูมิสูง นะครับ กว่าช่วงอื่น ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าตรงนี้ครับ เราจะดูยากมากเลยนะครับเนาะดูยากมากเลย เราต้องทำการหาค่าเฉลี่ยของแต่ละเดือนก่อน อันนี้ครูก็ขอเอาไฟล์ต้นฉบับเดิมนะครับทำการคัดลอกมาอีกไฟล์หนึ่งนะครับ Ctrl ค้างไว้ครับ คลิกลากวางครับ ครูจะทำการลบ ปัจจัยที่ไม่เกี่ยวข้องทิ้งนะครับ คลุมแล้วก็ delete ไป นะครับ ของวันไม่เอานะครับเหลือข้อ temp พอ delete ไป อันนี้ไม่เอา delete ไป มันก็จะเหลือแค่ของเดือนแล้วก็อุณหภูมิอยู่นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมา เปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเนาะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเนาะแต่ถ้าเราจะให้มันง่ายครับ ดูสวยงาม เราก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนของ เดือนพวกนี้นะครับ เดือนพวกนี้ขอให้มันเป็นภาษาไทยนะครับเนาะครูลบตรงนี้ทิ้งด้วยนะครับ ครูจะเริ่มทำการ Ctrl F นะครับ Ctrl F แล้วก็มา replace นะครับ เดือนแรกที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัว Jan นะครับ Jan Jan นะครับ Jan ก็คือเดือนJanuary เนาะมกราคมครูเปลี่ยนเป็นเดือนM มจุดคอจุดกันแล้วกันนะครับ replace all นะครับ ตอนนี้เปลี่ยน 2 ที่นะครับ ต่อไปก็เป็นเดือนของกุมภาก็กจุดกจุดพอจุดนะครับ ภาษาอังกฤษก็เป็น Feb นะครับ FEB replace all นะครับ นักเรียนต้องอ้างอิงตามพวกนี้นะครับ ว่าตัวนี้ MAR เดือนอะไรนะครับ สมมุติเนาะถ้าครูเขียนว่า MAR นะครับ MAR ปุ๊บครูจะเปลี่ยนเป็นเดือนอะไร MAR ย่อมาจากคำ March นะครับ ก็คือมีนาคมก็มีจุดคอ จุดนะครับ replace all ไป สังเกตจะเปลี่ยนให้เราแล้วนะครับ ต่อไป ORC ล่ะครับ ORC ORC เป็นเดือนอะไรครับ ORC ตุลาคม โอ้เก่งมากเลยครับ ตุลาคมนะครับ ORC ใช่ไหม ORT OC OCT นะครับReplace all นะครับ เปลี่ยนแล้วครับ ต่อไปเป็น AUG ครับ AUG AUG เดือนอะไรเอ่ย AUG AUG August ครับ สิงหาคมครับ ก็จะเป็นสจุดคอจุดนะครับ สิงหาคม ต่อไป SEP ครับ SEP คือเดือนอะไรครับ SEP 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 ย่อมาจากคำว่ากันยายนครับ September นะครับ กันยายน ไปครับ เปลี่ยนไป เดือนอีกครับ ลองไล่ดูซิเดือนไหนบ้างเหลือต่อไปเดือน APR ครับ APR เดือนอะไรดี APR April ครับ April April เมษายนครับ เมษายน replace all ไป ต่อไป JUN ครับ มา JUN อันนี้ง่ายเนาะ June นะครับ June June เดือนอะไร มิถุนาครับ มิถุนา หมดหรือยังหมดหรือยังดูซิดูซิครับ ต่อไป JUL ครับ เดือนนี้ครูจำแม่นครับ เป็นเดือนเกิดของครูเองเนาะ ก็เดือนกรกฎาครับกจุดคจุดนะครับ replace all ไป หมดหรือยังหมดหรือยัง ไล่ดูครับ ไล่ดูนะครับ โอ้แต่ว่า อ๋อ อีกอันนึงครับ DEC ครับ อันนี้ก็ไม่ยากเนาะ DEC December ครับ เดือนธันวาคม ธันวาคม ครบ12 เดือนหรือยังเนาะเหลือครับ เมครับ เม MAY เม เมเดือนพฤษภาคมครับ โอเคครับ มี 2 ที่ครับ มีข้อมูลอยู่ 2 ข้อมูล ครูยังไม่เห็นเดือนพฤศจิกายนครับ มีหรือเปล่านี่ โอเค NOV ครับ พฤศจิกายนครับ NOV พฤศจิกายนนะครับ replace all โอเคนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการเรียงนะครับ ตอนนี้หลายจังหวัดมันไม่เรียงกัน เราก็ทำการเรียงนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะใส่สีตัวหนึ่งกลัวมันพลาดนะครับ ต่อไปครูจะเรียงตรงนี้ครับ โดยการที่จะใช้ Data นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ครูจะเอาใช้ A to Z นะครับ ก็คือเรียงจากน้อยหามาก แล้วก็ซอสไปนะครับ เอาละนะครับ ตอนนี้ดูข้อมูลสีแดงเราเมื่อกี้นะ ตอนนี้ครับสังเกตว่าข้อมูลเรามันไม่สลับกันเนาะ มันไปด้วยกันนะครับ ก็มีปัญหาละ เราก็เริ่มเล่นเลยครับ ตอนนี้เราจะทำค่าเฉลี่ยของแต่ละเดือนนะครับ เอานี่ครับ เอากันยาไอ้กรกฎาคมนะครับ ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ครับคือเท่ากับนะครับใส่เท่ากับไปเลย เท่ากับ average นะครับ average ค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยวงเล็บเปิดนะครับ เราคูณตั้งแต่กรกฎาคมไปถึงอะไรนะครับ ทั้งกรกฎาคมเลยครับ จนถึงนี้จนนี้นี่ครับ โอ้โห32 record เลยนะครับ กรกฎาคมนะครับ เสร็จแล้ววงเล็บปิดครับหรือ enter เลยก็ได้เนาะ enter ไปครับ ได้ 22.109 ยาวเลยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเปลี่ยน ลำดับที่มันนะครับ ให้เป็นทศนิยม2หลัก หรือว่านักเรียนจะเอาง่ายๆเลยก็ได้ไม่ยากกันนะครับ นักเรียนที่ตรงไหนเนาะ ตรงนี้ครับมาที่ Home ใช่ครับ ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับทศนิยมครับ ให้เหลือ2ตำแหน่ง อย่างนี้ก็ได้ครับ ต่อไปกรกฎาคมเสร็จไปแล้วครับ ต่อไปไปเดือนอะไรต่อ กุมภาพันธ์ครับ เท่ากับครับ average ครับ average ต่อ ไปคุมไปครับ กุมภาพันธ์เยอะไหมกพกพกพเกินแล้วเกินแล้วเกินแล้วนะครับโอเคกพแค่นี้ครับ enter เลยครับโอเค ทศนิยม2ตำแหน่งครับโอ้สวยงามมากครับกพเสร็จไปแล้วต่อมามาที่กยครับ เท่ากับ average เหมือนเดิมนะครับ average ตัวเดิมครับ เสร็จแล้วก็กยครับ ไม่ใช่กย15นะครับ ไปต่อครับไปต่อกยถึงไหนถึงไหนถึงไหนหาอุ้ยกยเยอะจังเลยนะครับวันนี้ อุ้ยเยอะมาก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 เลย โอ้โอ้ถึงไหนถึงไหนถึงไหนเกินแล้วตรงนี้นะครับ enter ไปครับ ทศนิยม2ตำแหน่งครับไปจัดไป ต่อครับต่อต่อต่อ อะไรอีกอะกยไปแล้วนี่ กยไปแล้วก็ไปตยครับตย เท่ากับ average นะครับ average ตุลาคมครับตุลาคมก็ไม่ใช่ย่อยนะครับนี่ประมาณนี้ครับ enter ไปครับ ทศนิยม2ตำแหน่ง โอเคสวยงาม ตุลาคมแล้วก็มาธันวาครับใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ average คลิปนี้ได้สำเร็จนะครับไม่ควรพลาดเนาะ ถ้าพลาดไปนะครูก็อัดคลิปใหม่นะครับ เหนื่อยอีกแล้วครับ ธันวาคมครับ enter ไปครับ เราก็มาทำการลดทศนิยมลงครับ มาดูด้วยนะครับดูตามด้วยเด้อ ต่อไปครับของพฤษภาคมนะครับ average นะครับ average พฤษภาคมมีอยู่3นะครับ3ข้อมูล3เขตข้อมูลนะครับ อันนี้ทศนิยมไหมสักตำแหน่งไหมอันละ2ตำแหน่งพอนะครับสวยงาม พฤษภา พฤศจิกายนมีอันเดียวครับมีอันเดียวเราก็สามารถที่จะใช้ average ได้นะครับนี่ดูนะดูนะ ไม่ใช่ยากนะครับ นี่เราปั๊บนี่ครับ enter เลยนี่ได้เป๊ะเลยครับ ทศนิยม2ตำแหน่งครับไป ต่อไปมกราคมครับมกราคมเท่ากับ AVER เจอแล้วครับเรามาคลิกเลย ทำการคลุมครับตั้งแต่ข้อมูลแรกของมกราคม มี2ข้อมูลเอง ต่อไป มิถุนายนครับมิถุนายนก็ AVG average ครับ มิถุนายนเยอะไหมโอ้เยอะเหมือนกัน ลงมาลงมา มกรา มิถุนายน ตรงนี้ครับไป enter ครับ ทศนิยม2ตำแหน่งครับ โอ้สวยงามมาก ต่อไปก็จะเป็นของมีนาคมครับ มันจะช้าหน่อยเนาะวิธีการใครไวกว่านี้ก็ทำได้นะครับ แต่ขอให้ได้ค่าเฉลี่ยของแต่ละเดือนมานะครับ เพราะเราจะต้องทำเป็นกราฟมาให้ครูเห็นด้วยว่านักเรียนสามารถทำกราฟมาให้เห็นว่า เดือนไหนนะครับ มีช่วงของฝนอุณหภูมิที่สูงนะครับ ตอนนี้มีนาคมครับ มีนาคม เกินเมษาแล้วครับ ผิดมีนาคมตรงนี้ครับ Enter ไปครับ Enter ไป โอ้ทศนิยมเยอะมาก ลดลงครับ โอ้ง่ายครับ เห็นไหม นักเรียนดูครูจะง่ายนะครับ แต่ทำเองรู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับเนาะ ต่อไปครับเท่ากับครับ AVGR average นะครับ แล้วก็ทำการคลุมข้อมูลครับ เมษายนเยอะไหมนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ Enter ไป คลิกหนึ่งครั้งที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็มาที่ตัวแถบ Home นะครับ มาทำการลดนะครับ ลดทศนิยม ต่อไปเดือนสิงหาคมครับ AVER average นะครับเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปเลือกครับ สิงหาคมครับ สิงหาคมเยอะไหมสิงหาคมเยอะไหมโอ้เยอะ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 โอ้เยอะมาก สิงหาคม อันนี้อาจเดาได้เลยนะครับว่าสิงหาคมนี้มีข้อมูลเยอะก็แปลว่าสิงหาคมอาจจะร้อน นะครับ อุณหภูมิจะสูงก็ได้ เดาเฉยๆนะครับ การคาดคะเน ต่อไปครับลดอุณหภูมิครับ ลดทศนิยมขออภัยด้วย ต่อไปครับเราจะมาเขียนให้สวยขึ้นนะครับ สวยขึ้นเราจะมาทำอย่างนี้ เราก็จะมาทำของเรื่องของเดือนนะครับเป็นมกรานะครับ มกราคมนะครับ ไม่รู้ว่าจะคัดลอกได้หรือเปล่าดูสิมกรากุมภาโอ้ได้เลยครับปั๊บดึงมาเลย นี่สวยงามมากครับ12 เดือนครับ ต่อไปจะเอามายังไงเนี่ย ต่อไปเราก็จะเอาของมกรามา ตรงนี้ครูขอบันทึกดีกว่านะครับว่าเท่าไหร่เนาะ นะครับเดี๋ยวครูจะมาบันทึกตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราดูข้อมูลตรงนี้ครับค่าเฉลี่ยนะครับ คือกรกฎาคมอยู่ที่ 22.11 นะครับ ต่อมากรกฎาคมผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปกุมภาพันธ์อยู่ที่ 9.64 นะครับ ต่อไปกันยายน อยู่ที่ 19.61 จดบันทึกไว้ครับ ต่อไปหายไปไหนเอ่ย ตุลาคมนะครับ ตุลาคมอยู่ที่ 17.09 นะครับ ต่อไปธันวาคมอยู่ที่ 4.52 ธันวาคมอยู่ 4.52 องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปพฤษภาคมอยู่ที่ 3.70 นะครับ พฤศจิกายนอยู่ที่ 11.80 ต่อไปก็เป็นมกราคมอยู่ที่ 5.25 มิถุนายนอยู่ที่ 20 นะครับ 20.49 มีนาคมอยู่ที่ 13.08 เมษาอยู่ที่ 12.04 นะครับ สิงหาคมอยู่ที่ 21.63 นะครับ ต่อไปนะครับหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยังครับหมดหรือยังครับหมดหรือยังหมดหรือยังดูซิ เอาตอนนี้ครบหรือยังนี่ของครูนี่ น่าจะครบแล้วนะครับต่อไปเราก็เอาข้อมูลมาใส่ตรงที่เรา เขียนข้อมูลไว้นะครับเพื่อแยกเป็นเดือน มกราครับเท่าไหร่ครับ 5.25 นะครับ ต่อไปกุมภาพันธ์อยู่ที่ 9.64 มีนา 13.08 เมษา 12.04 ขออภัย พฤษภาอยู่ที่ 13.70 มิถุนาอยู่ที่ 20.49 กรกฎาคม 22.11 นะครับ สิงหาคมอยู่ที่ 21.63 ต่อไปก็กันยายนที่ 19.61 ตุลาคม 17.09 พฤศจิกายนที่ 11.80 นะครับ แล้วก็เป็นธันวาคมอยู่ที่ 4.52 ครับ อย่าเห็นภาพว่าจัง เขาว่าเดือนไหนครับอุณหภูมิที่สูงใช่ไหมครับเราก็ทำการกราฟครับคลุมครับคลุมเลย เสร็จแล้วจะมาที่เมนู insert นะครับแล้วก็มาที่เราจะมาสร้างชาร์ตนะครับตรงนี้ง่ายๆครับที่ตรงนี้ที่สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ดูกราฟของมัน ว้าวสวยงามมากครับเห็นเป็นเดือนแล้วครับเห็นกราฟแล้วนะครับแล้วก็ตัวที่2ก็ได้เนาะเพื่อความสวยงามนะครับคลิกเลย เสร็จแล้วนะครับเราไม่เห็นเรื่องของค่าของข้อมูลนะครับนักเรียนสามารถคลิกตรงที่เครื่องหมายบวกแล้วก็มาที่ Data Label นะครับคลิกเข้าไป นะครับ นี่สวยข้างล่างก็มีด้วยเนาะโอ้ข้างล่างก็สวยนะครับ เนาะข้างล่างก็ได้ข้างล่างก็สวยข้างบนได้ไหม นะครับข้างบนได้ไหม ข้างบนด้วยนะครับเห็นไหมครับเสร็จแล้วเราสามารถทำเป็นกราฟหลายแบบได้นะครับตรงนี้เห็นหลายแบบได้ด้วยนะครับหลายแบบได้ด้วยโอ้สวยงามมากครับ อ่ะ นักเรียนก็สามารถจับภาพตรงนี้ครับส่งให้ครูได้นะครับ สามารถที่จะ ทำการ Copy นะครับ หรือว่าทำการครอปภาพตรงนี้นะครับ ไปใส่เอกสารในหัวข้อ 1.2 ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็คลิป1หัวข้อ 1.1 นะครับ ข้อมูลไฟป่านะครับ เสร็จแล้วข้อ 1.3 นะครับ เดือนไหนฝนตกมากที่สุดนะครับ นักเรียนก็ทำแบบ 1.2 นี้ได้เลยนะครับเนาะเปลี่ยนข้อมูลนะครับ แล้วก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำเป็นเดือนนี้มา เอาค่าเฉลี่ยมาลงครับ แล้วก็ทำกราฟประมาณนี้ แล้วก็ Copy ไฟล์นะครับ ไปใส่ใน Google Doc ให้ครูด้วยนะครับ อันนี้ก็เสร็จนะครับ 1.1 นะครับ คลิปวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ